จากที่ที่แล้วนะคะที่ครูดิวสอนคำว่า me too เนี่ยมีน้องคนหนึ่งก็ถามมาว่าให้สอนคำว่า neither ด้วยได้ไหม ได้ค่ะ ถึงจะยากก็จะสอนให้นะคะ เอาอย่างนี้แล้วกันจำแค่ สาม อย่างพอค่ะ อันที่ หนึ่ง ค่ะ จากโครงสร้างไว้เลยนะคะว่า neither มันจะมีคำว่า of ตามหลังค่ะ ถ้าแปล of ตามหลังแปลว่าไม่เอาทั้งคู่ค่ะ อย่างเช่นนะคะ neither of the books is interesting แปลว่าหนังสือทั้งสองเล่มนะคะไม่น่าสนใจทั้งคู่ค่ะ สังเกตดีๆนะ ข้อนี้ข้อสอบออกบ่อยมากคือ เห็นคำว่า is ไหมฮะ is เนี่ยเป็น verb เอกพจน์เนาะซึ่งคำว่า book เติม s ค่ะ กลับใช้ is คำตอบคือถูกต้อง เพราะว่า neither of เนี่ยมันจะบวกด้วยคำนามพหูพจน์แต่ว่า verb ที่ตามหลังมาต้องเป็นเอกพจน์เท่านั้นนะครับตัวที่สองนะฮะ neither จะใช้กับโครงสร้างนี้ค่ะคือ neither จุดๆแล้วก็ nor ตามหลังนะฮะ neither nor มี n ทั้งคู่เลยนะ จะแปลว่าไม่เอาทั้งหน้า nor และหลัง nor ค่ะ คือไม่เอาทั้งคู่เลย อย่างเช่นนะคะ She speaks neither Spanish or French หล่อนเนี่ยไม่ได้พูดเป็นนะฮะทั้งภาษาสเปนและภาษาฝรั่งเศสค่ะ ไม่เป็นทั้งคู่ อันนี้ข้อสอบนะจะตัดคำว่า nor ทิ้ง ให้เขาเรียกว่า or หรือ nor นะฮะ ให้ตอบว่ามี n ทั้งคู่ก็ใส่ n ค่ะ neither nor ทั้งคู่เลยนะคะ อันที่ สาม ค่ะ conversation คือพูดบ่อยมากนะคะ คือโครงสร้างคือ neither บวก verb ช่วย และตามด้วยประธาน หนึ่ง ตัวนะฮะ แล้วก็แค่นี้เลย และ full stop ตรงนี้เลยค่ะคำนี้เนี่ยใช้แทนคำว่า me too ที่แปลว่าฉันด้วยนะ แต่ว่าอันนี้คือฉันด้วยแบบปฏิเสธค่ะ คือฉันก็ไม่ด้วยเหมือนกัน เหมือนกับเธอเลย อย่างเช่นเราบอกว่า I can't swim แปลว่าฉันว่ายน้ำไม่ได้ แล้วมันก็ตอบว่าฉันก็ไม่ได้เหมือนกัน เราจะไม่พูดคำว่า me too นะเราตอบว่า neither can I เอา neither ขึ้นหน้าค่ะ บวก verb ช่วยแล้วก็ประธานตามหลังคือ neither can I ฉันก็ว่ายไม่เป็นเหมือนกัน ครูดิวสรุปให้แล้วนะคะ ข้างบนค่ะ สามารถแคปแล้วก็เอาไปใช้ต่อกันได้เลยนะคะ